ชนเผ่ามานิมักถูกคนในสังคมเรียกเขาว่าซาไก หรือเงาะป่าตามลักษณะรูปร่างภายนอกของพวกเขาที่มีสีผิวเข้ม และผมหยักศกโดยชื่อของพวกเขาคือมานิที่แปลว่าคนแต่กลับถูกเรียกว่าซาไก ซึ่งในภาษามาลายูหมายถึงท่าแสดงให้เห็นถึงความไม่เสมอภาคกันในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เอาเสียเลยแต่ในปัจจุบันคำว่าเงาะป่าหรือซาไกก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้เรียกพวกเขาอีกแล้วชนเผ่ามานิอาศัยตามพื้นที่ในเขตภาคใต้ของไทยเป็นส่วนมากการแต่งกายชาวมานินิยมแต่งกายด้วยวัสดุธรรมชาติเช่นผ้าเปลือกไม้ใบไม้เปลือกไม้ชุดมักจะปะ ประกอบด้วยกระโปรงซึ่งพันรอบเอวหรือยาวถึงข้อเท้าร่างกายท่อนบนมักเปลือยเปล่าหรือห่มด้วยผ้าธรรมดาหรือผ้าเปลือกไม้พวกเขายังประดับตัวเองด้วยเครื่องประดับต่างๆเช่นสร้อยคอสร้อยข้อมือและที่คาดผมที่ทำจากเปลือกหอยเมล็ดพืชและลูกปัด วิถีชีวิตและความเป็นอยู่มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ร่วมกับธรรมชาติในอดีตพวกเขามีการหาของป่าล่าสัตว์ใช้ชีวิตเร่ร่อนไปตามพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์ในเขตภาคใต้ของไทยแต่ปัจจุบันเนื่องจากจำนวนป่าลดลงและชาวบ้านมีจำนวนมากเริ่มมีการสื่อสารมีการติดต่อกับคนเมืองมากยิ่งขึ้น จึงทำให้วิถีชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปบ้างก็มาประกอบอาชีพรับจ้างขายของป่ามีการแต่งกายคล้ายกับคนทั่วไปในสังคมเช่นการสวมเสื้อใส่กางเกงขายาวสวมรองเท้าซึ่งแตกต่างไปจากการใช้ชีวิตในอดีตของพวกเขาอย่างยิ่งความเชื่อของชนเผ่ามานิมีความเชื่อในเรื่องภูตผีวิญญาณพวกเขาเชื่อว่า ผีมีอยู่ทุกหนทุกแห่งจึงทำให้ตามบริเวณที่พักอาศัยของพวกเขาจะมีการจุดกองไฟไว้เสมอเพื่อไม่ให้มืดในเรื่องความเชื่อหลังความตายพวกเขาเชื่อว่าคนตายไปแล้วจะเหลือวิญญาณและวิญญาณนั้นถ้าหาคันเข้าไม่ได้ และไม่ได้เกิดใหม่ก็จะกลายเป็นวิญญาณที่คอยหลอกหลอนญาติพี่น้องจนทำให้พวกเขาต้องเปลี่ยนที่พักอาศัยข้อควรรู้กฎของชาวมานิคือผู้ใดที่ยังไม่ได้แต่งงานต้องถือพรหมจรรย์เอาไว้ และหากเมื่อถึงอายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นวัย เจริญพันธุ์ก็ควรที่จะแต่งงาน และมีครอบครัวของตนเองอีกทั้งชาวมานิยังถือว่าเท้าเป็นสิ่งที่สูงกว่าศีรษะเนื่องด้วยพวกเขาให้ความสำคัญกับการออกไปเดินป่าเพื่อล่าสัตว์และหาของป่ามายังชีพของตนเอง ปัญหาที่ชนเผ่ามานิกำลังเผชิญ และต้องการความช่วยเหลือการที่ปัจจุบันชาวมานิจำนวนมากต้องมาอาศัยในพื้นที่ในเมืองเนื่องจากพื้นที่ป่าที่อยู่อาศัยเดิมของพวกเขาถูกทำลายป่าจำนวนมากในภาคใต้ถูกแผ้วถางจึงไม่มีทางเลือกที่จะต้องออกจากป่าเข้ามาในเมืองเพื่อหาแหล่งที่อยู่และแหล่งอาหารใหม่ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่พลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอีกทั้งการเข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองก็ทำให้ชาวมานิจำนวนไม่น้อยเลยที่ต้องเผชิญกับอคติทางชาติพันธุ์ถูกดูถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และถูกเอาเปรียบจากการจ้างแรงงาน